Good morning, everyone. Today is very cold. I feel very, very cold. วันนี้หนาวมากเลยนะคะ How do you feel? แล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงบ้าง Do you feel cold? หนาวหรือเปล่า If you feel cold, you need to wear the jacket or wear something that make you feel warm. ถ้าหนาวก็ต้องหาแจ็คเก็ตหรือว่าหาอะไรมาใส่ให้รู้สึกอบอุ่นนะคะ Today we are going to learn about W H questions. วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว W H นะคะ มีอะไรบ้างนั้น Let's see.
ค่ะ และนี่ก็คือใบงานที่ครูเตรียมไว้ให้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเราจะเรียนกันเรื่อง W H questions นะคะ W H questions ค่ะ นักเรียนบางคนอาจจะได้ใบงานที่มีรูปการ์ตูนที่ไม่เหมือนคุณครูนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เนื้อหาเหมือนกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ question นะคะก็คือคำถาม ใช่ไหมคะ W H questions ก็คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว W H นะคะ ซึ่งเวลาเราเรียนกันจริงๆ เนี่ย จะมีคำว่า how นะคะ ที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย W H เนี่ย พ่วงมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนกัน เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าคำถามในภาษาอังกฤษเนี่ย มีอยู่สองประเภทค่ะ คือ หนึ่ง yes no questions yes no questions ก็คือคำถามที่ต้องการคำตอบว่า yes หรือ no ใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นนะคะ yes no questions นะคะคำถามที่อยากให้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นนะคะ เช่น เธออยากกินแซนด์วิชไหม เธอหิวหรือเปล่านะคะ นะคะ เป็นต้น นี่นะคะตัวอย่างนะคะ Are you a student? คุณเป็นนักเรียนใช่ไหมนะคะ เราก็ตอบได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ถูกไหมคะ ถ้าใช่เราก็ตอบว่า yes I am yes I am ใช่ ฉันเป็นนักเรียน ถ้าไม่ใช่นะคะ เราก็ตอบได้ว่า no I'm not no I'm not ไม่ ฉันไม่ใช่นักเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Do you like English? Do you like English? คุณชอบวิชาอังกฤษไหม คุณชอบวิชาอังกฤษไหม Do you like English? นะคะ ถ้าชอบก็ตอบว่า yes I do yes I do ใช่ ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษ ถ้าไม่ชอบนะคะ ก็ตอบว่า no I don't no I don't ไม่อะฉันไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษ เป็นต้นนะคะ นี่คือตัวอย่างของประเภทแรกค่ะ yes no questions คำถามที่ตอบได้แค่ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ Are you a student? เป็นนักเรียนใช่ไหม ถ้าใช่ตอบ Yes I am ถ้าไม่ใช่ตอบ No I'm not. Do you like English? คุณชอบวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหม ถ้าใช่ตอบ Yes I do ถ้าไม่ใช่ตอบ No I don't นะคะ ถามดูก็ตอบดูนะคะ ถามเป็น is am are ก็ตอบเป็น is am are ค่ะ เห็นไหมคะ Do you like English? Yes I do. No I don't นะคะ ถามดูตอบดูนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็น she บ้างนะคะ ถ้าประธานเป็น she เราก็ต้องเปลี่ยนจาก do เป็น does ด้วยนะคะ พูดตามครูค่ะ Does she like English? Does she like English? หล่อนชอบวิชาภาษาอังกฤษไหม ถ้าชอบนะคะก็ตอบ Yes she does. Yes she does. ใช่ หล่อนชอบค่ะ ถ้าไม่ชอบนะคะก็ตอบ No she doesn't. No she doesn't. ไม่อะหล่อนไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษ เป็นต้นค่ะ ต่อไป Are you a student? ขึ้นต้นด้วย is am are นะคะ เวลาตอบก็ต้องตอบเป็น is am are ค่ะ Are you a student? คุณเป็นนักเรียนใช่ไหม Yes I am. ใช่ ฉันเป็นนักเรียน No I'm not. ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่นักเรียนนะคะ ถ้าเปลี่ยนจาก you นะคะ เปลี่ยนประธานเป็น she บ้างนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น is เนาะ Is she a student? Is she a student? หล่อนใช่นักเรียนใช่ไหม ถ้าใช่ก็บอกว่า Yes she is. Yes she is. ใช่ หล่อนเป็นนักเรียน No she isn't. No she isn't. ไม่ใช่ หล่อนไม่ใช่นักเรียน เป็นต้นนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะของประโยค yes no questions ที่ตอบแค่ว่า yes หรือ no นะคะ ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เช่น Are you Thai? Are you Thai? คุณเป็นคนไทยใช่ไหม เราก็สามารถตอบได้ว่า Yes I am. Yes I am. ใช่ ฉันเป็นคนไทย หรือ Can you swim? Can you swim? คุณว่ายน้ำเป็นไหม ถ้าว่ายได้นะคะ ก็ตอบว่า Yes I can. Yes I can. ว่ายน้ำได้นะคะ ถ้าว่ายไม่เป็น ว่ายไม่ได้นะคะ No I cannot. No I cannot. ไม่อะฉันว่ายน้ำไม่เป็น หรือ No I can't ก็ได้นะคะ can't เป็นตัวย่อของ cannot ค่ะ พูดตามครูอีกครั้งนะคะ No I can't. No I can't. ฉันว่ายน้ำไม่ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับประเภทแรกนะคะ yes no questions ค่ะคำถามที่ต้องตอบว่า yes หรือ no เท่านั้นนะคะ ใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นนะคะมาที่ประเภทที่ สอง กันนะคะ เราเรียกว่า ดับเบิลยู เอช questions ค่ะ ดับเบิลยู เอช questions ค่ะ เป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว ดับเบิลยู เอช นะคะ แล้วก็ต้องการคำตอบค่ะว่าใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนกันวันนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า what อะไร when เมื่อไหร่ where ที่ไหน why ทำไม who ใคร how อย่างไร which สิ่งไหน อันไหน นะคะ
มาดูประโยคเพิ่มเติมกันนะคะ ตัวอย่างเช่น เอาคำว่า what ก่อนเนาะ what อะไรนั่นเองค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ What's your favorite food? What's your favorite food? Favorite แปลว่า ชื่นชอบหรือโปรดปรานนะคะ What's your favorite food ก็เลยแปลว่าอะไรคืออาหารที่คุณโปรดนะคะ อาหารที่คุณชอบนั่นเองนะคะ What's your favorite food คำนี้เราจะไม่อ่านว่า favorite นะคะ ฝรั่งเขาจะอ่านควบเสียงนะคะ เป็น favorite favorite นะคะนี่ค่ะ favorite อีกครั้งนะคะ What's your favorite food อะไรคืออาหารที่คุณชอบนะคะ อาหารที่คุณโปรดเลย What's your favorite food นะคะ อะไรคืออาหารจานโปรดของคุณ หรือเราจะถามว่า What food do you like? What food do you like ก็ได้นะคะ อาหารอะไรที่คุณชอบอ่าถามได้สองแบบเนาะ อีกครั้งค่ะ What's your favorite food? What's your favorite food กับ What food do you like? What food do you like อาหารอะไรที่คุณชอบนั่นเองนะคะ เวลาตอบก็อาจจะตอบ I like fried rice. I like fried rice นะคะ ฉันชอบข้าวผัด I like hamburger ชอบแฮมเบอร์เกอร์ I like noodles ชอบก๋วยเตี๋ยว I like meatball ชอบลูกชิ้นนะคะ เป็นต้น หรือนักเรียนจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าอยากจะพูดว่า ชอบดูภาพยนตร์ ชอบดูหนังเรื่องอะไรนะคะ ก็เปลี่ยนจากคำว่า food เป็นคำว่า movie นั่นเองค่ะ What's your favorite movie? What's your favorite movie? นะคะ หนังเรื่องโปรดของคุณเนี่ยคือเรื่องอะไรนั่นเอง หรือจะถามว่า What movie do you like ก็ได้นะคะ เอา movie เนี่ยไปแทน food เนาะ What movie do you like นะคะ คุณชอบหนังเรื่องอะไร
เป็น sport ก็เหมือนกันค่ะ What's your favorite sport? กีฬาโปรดคืออะไรนะคะ หรือ What sport do you like? ใช่ไหมคะ อีกครั้งนะคะ What's your favorite sport กับ What sport do you like? คุณชอบกีฬาอะไรนะคะ เวลาตอบก็ตอบ My favorite sport is football. My favorite sport is football. กีฬาโปรดของฉันคือฟุตบอลค่ะ หรืออาจจะตอบว่า I like football ก็ได้นะคะ I like football นะคะ ฉันชอบฟุตบอลนั่นเองค่ะ หรือถามว่า What animals do you like? What animals do you like? คุณน่ะชอบสัตว์อะไร ใช่ไหมคะ I like dogs. ฉันชอบสุนัข เป็นต้นนะคะ เห็นไหมคะว่าการใช้ what เนี่ยเป็นคำพื้นฐานแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เช่น What's your name นะคะ What food do you like? What uh, what's your favorite sport นะคะ What animals do you like? ได้หมดเลยนะคะ What color do you like? คุณชอบสีอะไรนะคะ What subject do you like? คุณชอบวิชาอะไรนั่นเองนะคะอะลองดูนะ เขียนยังไงเอ่ย What subject do you like นะคะ subject แปลว่า วิชานะคะ What subject do you like? คุณชอบวิชาอะไรนะคะ เราก็อาจจะตอบ I like English. I like math นะคะ ชอบคณิตศาสตร์ I like science นะคะ ชอบวิทยาศาสตร์ I like art ชอบศิลปะ I like P E ชอบพละเป็นต้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้ what นะคะ ต่อไปการใช้ when นะคะ when
ค่ะ การใช้ when นะคะ เช่น When will you go to school? When will you go to school? คุณจะไปโรงเรียนเมื่อไหร่นะคะ When will you go to school? นะคะ เห็นประโยคแรกเนาะ When will you go to school? When will you go to school? คุณจะไปโรงเรียนเมื่อไหร่นะคะ When is your birthday? When is your birthday? วันเกิดของคุณน่ะเมื่อไหร่นะคะ Birthday birthday. When is your birthday? วันเกิดของคุณนะเมื่อไหร่นะคะ หรือ When did you see her? When did you see her? นะคะ When did you see her? คุณเจอหล่อนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ When did you see her? เจอหล่อนเมื่อไหร่ เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ Where where ที่แปลว่า ที่ไหน จากไหนใช่ไหมคะ นี่เลยประโยคที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ Where are you from? Where are you from? นะคะ คุณมาจากไหน Where are you from? Where are you from? คุณมาจากไหน I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย I'm from อยุธยา ฉันมาจากอยุธยา I'm from สามโคกนะคะ ฉันมาจากสามโคกนั่นเองค่ะ
Where are you from นะคะ Where แปลว่าที่ไหนนะคะ เพิ่มเติมค่ะ เช่น Where is your house? Where is your house? บ้านของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ Where is your house? บ้านของคุณอยู่ที่ไหน It's near the temple. มันอยู่ใกล้กับวัดนะคะ เป็นต้น Where are you now? ตอนนี้คุณอยู่ไหนนะคะ Where are you now? ตอนนี้คุณอยู่ไหน ก็อาจจะบอก I'm with the teacher. ฉันอยู่กับคุณครู At the school ที่โรงเรียนนะคะ หรือประโยคต่อไป Where will you go? คุณน่ะจะไปไหนนะคะ Will แปลว่าจะใช่ไหมคะ Where ที่ไหนเนาะ Where will you go? คุณน่ะจะไปที่ไหน Where will you go? คุณจะไปที่ไหนนะคะ I will go to the market. I will go to the market. ฉันจะไปที่ตลาดนะคะ ต่อไป Where อ่ะเดี๋ยวนะคะ ต้องเติม where's เนาะนี่ อ่านพร้อมกันค่ะ Where's the school? Where's the school? โรงเรียนอยู่ที่ไหนนะคะ เราสามารถเปลี่ยน school ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่อื่นได้นะคะ เช่น Where's the hospital? โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนนะคะ Where's the supermarket? นะคะอะไรได้อีก Where's the park? สวนสาธารณะอยู่ที่ไหนเป็นต้นนะคะ Where's the นะคะจำไว้ใช้นะคะ Where ก็คือที่ไหนนั่นเองค่ะ ต่อไป why ค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ Why do you like it? นี่ครูเคยสอนแล้วว่าถ้าข้างหน้าเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยตัว A E I O U นะคะ สระเราสามารถเชื่อมเสียงจากข้างหน้าเนี่ยมาข้างหลังนี้ได้นะคะ like it like it นะคะอ่ะเราจะไม่พูด like it นะคะ เราสามารถพูดให้เป็นธรรมชาติเหมือนฝรั่งได้เลยนะคะ like it อีกครั้งค่ะ Why do you like it? Why do you like it? ทำไมคุณถึงชอบ ทำไมคุณถึงชอบ Why do you like it? ทำไมคุณถึงชอบนะคะ ต่อไปค่ะ Why do you like English? Why do you like English? ทำไมคุณถึงชอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ Why do you like English? ทำไมคุณถึงชอบวิชาภาษาอังกฤษ I think it's fun. ฉันคิดว่ามันสนุกดีเป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ Why don't you go to school? Why don't you go to school? ทำไมคุณไม่ไปโรงเรียนล่ะ
นะคะ ถ้า why do you go to school ก็คือคุณไปโรงเรียนนะคะทำไม แต่นี่เป็น don't ถูกไหมคะ don't ก็คือไม่เนาะ Why don't you go to school? Why don't you go to school? ทำไมคุณไม่ไปโรงเรียนล่ะ Because there is the uh, there is in COVID situation เพราะตอนนี้เรามีสถานการณ์โควิดอยู่เนาะ Why don't you go to school? ที่ไม่ไปโรงเรียน Because of the COVID เพราะว่ามันมีโควิดนั่นเองค่ะ สุดท้าย who นะคะ เช่น who แปลว่าอะไรนะ ใครใช่ไหมคะ เราจะถามเช่น Who is your English teacher? ใครคือครูสอนภาษาอังกฤษของเธอนะคะของคุณ Who is your English teacher? หรือ Who is your best friend? Who is your best friend? นะคะ ใครคือเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนสนิทของคุณนั่นเอง ค่ะ ยังเหลือ how แล้วก็ which เนาะ how ค่ะ แปลว่าอย่างไรใช่ไหมคะ ประโยคที่ได้ยินกันบ่อยก็อย่างเช่น how are you นะคะ How are you? คุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณสบายดีไหมนะคะ How are you? เราก็อาจจะตอบว่า I'm good, I'm okay นะคะ เป็นต้นสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ How old are you? อันนี้จะถามว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ How เนี่ยแปลกนิดนึงนะคะ ก็คือถ้ามีคำต่อท้ายเนี่ยความหมายอาจจะเปลี่ยนไปได้อีกเล็กน้อยนะคะ เช่นแต่เดิมเนี่ย how แปลว่าอย่างไรนะคะ ถ้า how old ก็จะแปลว่าอายุเท่าไหร่ค่ะ หรือ how long ยาวแค่ไหน how far ไกลแค่ไหนเป็นต้นนะคะ ลองอ่านอีกครั้งค่ะ How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ I'm nine years old. I'm nine years old นะคะ สอนไปแล้วนะคะว่าถ้าขึ้นต้นด้วยสระนะคะ A E I O U เห็นไหมคะ เราจะเชื่อมเสียงนะคะ นี่ข้างหลังของอันนี้ข้างข้างหน้ามาตรงนี้นะคะ years old, years old, years old อีกครั้งค่ะ years old, years old อ่ะอ่านพร้อมกันค่ะ I'm nine years old. I'm nine years old. ฉันอายุเก้าขวบนะคะ หรือใครอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบแล้วก็เปลี่ยนเป็น I'm eleven years old นะคะ ฉันอายุสิบเอ็ดขวบแล้วเป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เรายังมีตัวอย่างเช่น How do you go to school? How do you go to school? How do you go to school? ก็ได้นะคะ แล้วแต่สำเนียงเลยนะคะ How do you go to school? How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไรนะคะ I go to school by bus. I go to school by bus. ฉันไปด้วยรถบัสนะคะ I go to school by motorcycle. I go to school by motorcycle. ฉันไปโดยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ I go to school on foot. ฉันเดินไปโรงเรียนนะคะ อ่ะ ต่อไป
How can you swim นะคะ How can you swim? คุณว่ายน้ำได้อย่างไร เก่งจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ Wow, how can you swim? คุณว่ายน้ำได้ไงอะนะคะ How แปลว่าอย่างไรเนาะ ต่อไป How is she? How is she ก็คล้ายๆ how are you นะคะ ถามว่า how is she หล่อนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หล่อนโอเคไหมสบายดีเปล่า สบายดีไหมนะคะ How is she หล่อนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สุดท้ายค่ะ which which นะคะ แปลว่าสิ่งไหนอันไหนใช่ไหมคะ เช่น Which is your favorite book? Which is your favorite book? Favorite สอนแล้วนะคะ favorite แปลว่าโปรดปรานชื่นชอบนะคะ เพราะฉะนั้น which is your favorite book ก็คือ หนังสือเล่มไหนที่คุณชอบที่สุดนะคะ ที่คุณโปรดปรานนะคะ Which is your favorite book นะคะ อีกครั้งค่ะ Which is your favorite book? หนังสือเล่มไหนที่คุณชอบ ต่อไปค่ะ Which animal is the fastest? Which animal is the fastest? สัตว์ตัวไหนที่วิ่งไวที่สุดนะคะ หรือ Which is the fastest animal? Which is the fastest animal? สองประโยคนี้แปลเหมือนกันนะคะ สัตว์ตัวไหนวิ่งไวที่สุดนะคะ ลองเอาใหม่ค่ะ Which animal is the fastest? Which animal is the fastest? กับ Which is the fastest animal? Which is the fastest animal? นะคะ ต่อไปสุดท้ายนี้ลองประโยคนี้นะคะ อ่านได้ไหมเอ่ย Which one do you like? Which one do you like? สมมุติเอาของมาวางให้นักเรียนเลือกนะคะ นี่เต็มไปหมดเลยอย่างนี้ แล้วครูก็ถามเธอว่า Which one do you like? ชอบชิ้นไหน ชอบอันไหนเลือกเลย Which one do you like? นะคะ Which one do you like? Which one do you like? คุณชอบชิ้นไหน คุณชอบอันไหนนะคะ I like the red one. ฉันชอบสีแดง I like the red one. ฉันชอบสีแดงนะคะ โอเค หวังว่านักเรียนจะจำกันได้แล้วนะคะอ่า what แปลว่าอะไร when เมื่อไหร่ where ที่ไหน why ทำไม who ใคร how อย่างไร which สิ่งไหน อันไหน ตัวอย่างเนาะ what เช่น What's your name? คุณชื่ออะไร What food do you like? คุณชอบอาหารอะไร What's your favorite food? คุณชอบอาหารอะไร โปรดปรานอะไร What's your favorite sport? คุณชอบกีฬาอะไรนะคะ ต่อไป when เช่น When will you go to school? เมื่อไหร่คุณจะไปที่โรงเรียนนะคะ When did you get up? คุณตื่นนอนเมื่อไหร่นะคะ ต่อไป where ค่ะ where ที่ไหน เช่น Where are you from? คุณมาจากไหน I'm from อยุธยา I'm from Thailand. I'm from สามโคกนะคะ หรือ I'm from the market ฉันมาจากตลาดนี่เองนะคะ ต่อไป why ค่ะ why แปลว่าทำไม เช่น Why do you like it? จำได้ไหมเอ่ย Why do you like it? ทำไมคุณถึงชอบนะคะ ต่อไป who ค่ะ who ใคร เช่น Who are you? คุณเป็นใครเนี่ย หรือ Who is your English teacher? ครูสอนภาษาอังกฤษของเธอน่ะคือใคร ต่อไปค่ะ how อย่างไร เช่น How can you swim? คุณว่ายน้ำได้ยังไงอะ How are you? คุณสบายดีไหม คุณเป็นอย่างไรบ้าง How is she? หล่อนเป็นอย่างไรนะคะ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไรนะคะ I go to school by motorcycle. ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ต่อไป which สิ่งไหนอันไหน เช่น Which one do you like? ให้เลือกเลย Which one do you like? คุณชอบอันไหนนะคะ
และนี่ก็คือใบงานของนักเรียนค่ะ อันแรกนะคะ ครูจะให้นักเรียน match the words with the correct meanings นะคะ meanings ก็คือความหมาย correct correct ก็คือถูกต้อง match ก็คือให้จับคู่นั่นเองค่ะ match the words with the correct meanings นะคะ ก็คือให้จับคู่คำศัพท์นะคะ กับความหมายเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีคำว่า what when where why who how which นะคะ ให้นักเรียนเอาตัวอักษร A ถึง G เนี่ยนะคะ ไปใส่ให้ตรงกับความหมายของมันนะคะ ต่อไปค่ะ match the sentences with the correct meanings. Match the sentences with the correct meanings ก็คือให้จับคู่นะคะ ประโยคให้ตรงกับความหมายที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ก็จะมีดังนี้นะคะ แล้วก็นักเรียนบางคนเนี่ยครูจะสลับโจทย์ด้วยนะคะ ข้อแรกเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่ง What food do you like? คุณชอบอาหารอะไรนะคะอะลองดูซิว่ามันตรงกับคำแปลอันไหนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำให้ถูกหมดทุกข้อเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ